บ่ซื้อกิน
พ่อครับพ่อ พ่อครับมองผมหน่อยครับพ่อ <laughs> มองพวกผมหน่อยครับพ่อ
ยัง อยากเตี้ย
พ่อครับ พวกผมนั่งอย่างเป็นระเบียบเลยครับ
เออ
<laughs> ไม่สงสารผมเหรอครับ พ่อครับ พ่อบอกรอก่อนลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว พ่อหั่นก่อนพ่อหั่นก่อนตาเหลี่ยมมงมงพ่อตุกว่าลูก
ตาเหลี่ยมม่งม่ง อย่าบูวามอย่าบูวาม
<laughs> มาเด้อครับเด้อ สังสรรค์แบบมินิมินิครับผม นี่ พ่อหั่นอยู่ครับ พ่อเอ้ยก็จับให้คนละชิ้นซะหน่อยสิ เออ ให้รางวัลซะหน่อยสิล้านวิวเลยนะพ่อ จะบอกให้ <laughs> ปลาหมึกด้วยครับ พ่อครับ10 วิวนะครับ ผมล้านวิวนะครับ พ่อครับ <laughs> ฉะนั้นต้องเห็นคุณค่าผมเลยครับ <laughs> พ่อบอกเออเดี๋ยวให้กินดีๆพ่อบอก มีความสุขกันทุกคนนะครับ วันนี้บักหลาได้อิ่มแท้ๆครับไม่ต้องห่วงนะครับ เด้อ ได้อิ่มทั้งน้องแมวน้องหมาแน่นอนครับผม ขอให้มีความสุขกับครอบครัว happy happy พรุ่งนี้รับปีใหม่ด้วยความโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนะครับผม สวัสดีครับ